ผ่านการผสมพันธุ์กบเฮาเป็นจั่งใดบ่าวงมซาว
เห็นบ่ เห็นบ่ แตกแล้ว เห็นบ่นะ
โอ้
อันนี้ลูกฮวกนี่เฮาอันผสมไว้มื้อแรกน่ะ
ลูกฮวก
มันออกแล้ว ออกแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ออก แต่มันบ่เบาะ เพราะว่าอากาศมันหนาว
บังเอิญ
อากาศมันหนาว
เออ บังเอิญเฮาเพาะถืกมื้ออากาศเย็น
มื้อที่สองก็ยังเย็น ก็ยังหนาวอยู่ บ่มีแดด มื้อสาม มื้อวานนี่มื้อสาม เห็นออกมาน้อยหนึ่ง
เออ เริ่มมีแดด เออ
มื้อนี้มื้อที่สี่ ออกเต็มเลยมื้อนี้ จริงๆ แล้ว
โอ้
มันบ่แม่นว่าคันมันบ่แตกภายในมื้อเนี่ย มันสิเน่าเลย ไข่ไว้เน่าเลย
นี่คือไข่ยุง คือไข่ยุง ไข่อันนี้เนาะ
มื้อที่สี่จึงเบาะออกมา
คันแม่นเป็นไข่ออกมาแล้ว พอได้อุณหภูมิที่พร้อมเพาะ พร้อมเบาะแล้วเพิ่นสิเบาะทันที
ตอนแรกคิดว่า เอ้ย พอเฮาเฮ็ดครั้งแรกเนาะ ตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย มันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันน่าสิเน่าแหละไข่ว่าซั่น
เออ
บัดแล้วมื้อนี้มื้อที่สี่ดีนะ เกือบแม่น เกือบแม่นอันที่
เกือบ เออ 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 เออ
มื้อที่สี่แล้วแตกออกมาหลายเลยบัดนี้ ก็น่าสิได้อันหลายร้อยตัวอยู่ครับ
เออ พอเพิ่นอันอุณหภูมิเพิ่นได้แล้วเพิ่นเบาะแล้วเนาะ โอ้ หั่นดิ แต่บ่แน่ใจว่าในกล้องเห็น โอ้ เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ นั่นเด้ นั่นเด้ นี่ โอ้โห
เดี๋ยวเฮาอีกสองสามมื้อเฮาจังสิเอาไปใส่อันบ่อเพิ่นมันในบ่อใหญ่ อันนี้กระสังบก เฮาย้ายไปแล้วเฮาก็สิล้างกระสังบกแล้วก็สิผสมอีก
ผสมอีกรอบ แต่ตอนนี้พักพ่อแม่พันธุ์ไว้ซะก่อน
พักอยู่อันได้ 4 มื้อแล้ว
เออ
อีก 10 มื้อผสมเทื่อหนึ่ง
จึงผสมอีก โอเค ถือว่าผ่านแม่นบ่
ผ่าน
บัดนี้ต้องไปลุ้นกันตอนเลี้ยงลูกฮวกอีกเด้ แม่นบ่
แม่น แต่ตอนผสมนี่ผ่านแล้ว
เออ